วัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ แกนนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะกับประเด็นที่น่าสนใจอีกแล้วนะคะพอดีวันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพูดถึงความรู้วันนี้ก่อนเดี๋ยวมาตอบคำถามใหม่เนาะวันก่อนนะคะพี่การอะไลฟ์ในเรื่องเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์โพสต์ในเรื่องของการแปรงฟันแห้งให้กับลูกน้อยนะ แนะนำยาสีฟันแหละนะคะ มีคุณแม่ไม่น่าเชื่อคือมันเป็นโพสต์ป้ายยานะคะ แต่ว่าคุณแม่แชร์กันแบบโหหลัก200กว่านะคะ ซึ่งแล้วก็มีคำถามเยอะมากค่ะ เรื่องของการแปรงฟันแห้ง จริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่งมีนะ มันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้พี่กันก็เลยเอาข้อมูลมาฝากว่า แปรงฟันแห้งนะคะทำยังไงที่ถูกต้อง และแปรงฟันแห้งในเด็กต้องทำยังไง แปรงฟันแห้งต้องเลือกยาสีฟันยังไง ตอบคำถามเรื่องแปรงฟันแห้งที่คุณพ่อคุณแม่ถามมาค่ะ รวบรวมมาให้นะคะ ก็จะได้เอาไปดูแลฟันลูก ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการแปรงฟันแห้งเป็นการแปรงฟันที่ป้องกันฟันผุที่มีประสิทธิภาพที่สุด ที่ตอนนี้ทันตแพทย์แนะนำช่วงก่อนๆพี่กันก็พาลูกไปหาคุณหมอฟันเด็กเนาะคุณหมอก็จะบอกว่าการแปรงฟันแห้งให้ลูกหรือให้ลูกแปรงฟันแห้งได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีข้อดียังไง เดี๋ยวจะมาบอกด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อยากให้กล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะคะ ให้กับพี่กันนิดนึงค่ะ หันไปอ่านคอมเมนต์แม่มนัสศินีค่ะ แปรงฟันสนามรบแห่งการแย่งชิง <laughs> นะคะ คือยากอะลูกอาจจะหลายคนอาจจะลูกแปรงฟันยากมากนะคะ โอเคมาต่อกันนะคะ กับสาระความรู้วันนี้นะคะ จริงๆแล้ววันนี้พี่กันมีรูปมาให้ดูด้วยเดี๋ยวดูก่อนว่าแชร์ได้ไหมเดี๋ยวพี่กันจะแชร์เรื่องของปริมาณยาสีฟันให้ด้วยนะคะใครเคยแปรงฟันแห้งให้กับลูกไหมนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ได้นะคะตอนนี้คุณแม่บอกว่าไม่ได้แปรงฟันแห้งนะคะ ตอนนี้ นี่รบกับลูกเรื่องของการแปรงฟันตลอดนะคะ มีหลายท่านบอกว่า ปัญหานี้เลยลูกไม่ยอมแปรงฟันมากกว่าเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องของแปรงฟันแห้งก่อนละกันนะคะ ว่าแปรงฟันแห้งเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ สำหรับการแปรงฟันแห้งคือการแปรงฟันด้วยยาสีฟันปกติเนี่ยแหละนะ ด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง คุณคนบอกว่าต้องใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ไหม คือการแปรงฟันแห้งคือการใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆหลักการของมันคือไม่ใช้น้ำ ไม่มีน้ำมาเกี่ยวข้อง คือไม่ใช้น้ำทั้งก่อนและหลังแปรงนะ เพราะอะไร เพราะน้ำทำให้ฟันฟองเยอะนะคะ แล้วปกติเนี่ยการแปรงฟันที่ถูกวิธีแนะนำให้แปรงนาน2นาที กรณีที่เราใช้น้ำบางทีทำให้มันมีฟองเยอะนะคะ ฟองเยอะแล้วเราก็รีบๆไปแปรงทำให้ไปก้มๆหน้าแปรงที่อ่างล้างหน้าเนาะ มันก็แปรงไม่ทั่วถึง แล้วก็ต้องบ้วนน้ำยาสีฟันออกเพราะฟองมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้การแปรงไม่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ และที่สำคัญคือเวลาที่เราป้องกันฟันผุนะคะ สิ่งสำคัญในการแปรงฟันแล้วเพื่อป้องกันฟันผุคือการใช้ฟลูออไรด์เนี่ยเป็นตัวป้องกันฟันผุ การบ้วนน้ำก็ทำให้ฟลูออไรด์ที่เคลือบที่เข้าไปในช่องปากเราจากการใช้ยาสีฟันเนี่ยถูกบ้วนออกบุ้ยบุ้ยออกหมดเลยนะคะทำให้ ประสิทธิภาพของฟลูออไรด์เนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็เลยเกิด การศึกษาเรื่องของการแปรงฟันแห้งมานะคะ ก็เลยมีคำแนะนำออกมาค่ะ ทันตแพทย์แนะนำเลยนะคะ ทีนี้สรุปว่าข้อดีของการแปรงฟันแห้งคือช่วยป้องกันฟันผุ ได้ดีมากกว่าการแปรงฟันโดยใช้น้ำค่ะ เพราะฟลูออไรด์จะยึดเกาะติดผิวฟันเนี่ยได้ยาวนานขึ้น การแปรงฟันแห้งช่วยให้ ต้องบอกนิดนึงว่ามันทำฟลูออไรด์เนี่ยจะเข้มข้นมากในครึ่งชั่วโมงแรกหลังแปรงฟัน การแปรงฟันแพเนี่ยก็เลยทำให้ ที่เราไม่บ้วนน้ำออกก็ทำให้ฟลูออไรด์ยังอยู่ที่เคลือบผิวฟันป้องกันฟันผุนะคะ ทีนี้วิธีการแปรงฟันแห้งจะต้องทำยังไงคือยังไงนะคะไม่ใช้น้ำคือยังไงต้องบอกก่อนว่าปกติเราแปรงฟันยังไงคะเราแปรงฟันโดยการที่เราบ้วนน้ำก่อนเอาแปรงสีฟันไปจุ่มน้ำแล้วบีบยาสีฟันใส่แล้วก็มาแปรงถูกไหมคะ การแปรงฟันแห้งนะคะไม่ต้องบ้วนน้ำก่อนไม่ต้องเอาแปรงสีฟันจุ่มน้ำก่อนบีบยาสีฟันเวลาแปรงก็คือ แปรงได้เลยนะคะ ทีนี้ ก่อนแปรงห้ามใช้น้ำหลังแปรงก็ไม่ต้องบ้วนน้ำค่ะแค่บุ้ยฟองออกค่ะหรือว่าถมน้ำลายเอาฟองทิ้งในเด็กในเด็กของลูกของคุณพ่อคุณแม่ที่เราแปรงให้นะคะถ้าเด็กคนไหนบ้วนเป็นแล้วเราก็แนะนำให้เขาบ้วนฟองออกในเด็กคนไหนที่ยังบ้วนไม่เป็นเราก็ใช้เป็นผ้าก๊อซนะคะหรือผ้าสะอาดนะที่คอยตามเช็ด มือหนึ่งแปรงให้ลูกใช่ไหมคะอีกมือหนึ่งเราพันผ้าก๊อซไว้แปรงเสร็จเราก็เช็ดฟองออกฟองออกแต่ไม่ได้ไปเช็ดที่ฟันที่มียาสีฟันที่อุตส่าห์เอาฟลูออไรด์ไปเคลือบไว้นะเช็ดที่ฟองออกนะคะแปรงเช็ด แปรงเช็ดนะคะ 3 การแปรงฟันแห้งหลังแปรงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของฟลูออไรด์ต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะก็คืองดครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ฟลูออไรด์ทำงานนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้กรณีผู้ใหญ่หรือว่าเด็กบางคนที่มีแบบ เศษอาหารติดฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากธรรมดาเราจะบ้วนปากเนาะกุ๊ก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 เอาเศษอาหารออกอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นไหมขัดฟันนะคะเอาเศษอาหารออกก่อนได้ไหมขัดฟันมีของเด็กด้วยนะเดี๋ยวกันแปะให้ดูนะคะ เพื่อเอาเศษอาหารออกการใช้ไหมขัดฟันก่อนอะไรเนี่ยมันช่วยให้เอาเศษอาหารออกนะคะเปิดผิวฟันให้ฟลูออไรด์เข้าทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ ในผู้ใหญ่บางคนบอกว่า รู้สึกมันเหมือนไม่แปรงฟันถ้าไม่เอาเศษอาหารออกก่อนถามว่าจะบ้วนน้ำก่อนได้ไหม ได้นะคะแต่ว่ามีคนแนะนำว่าอย่างนี้ค่ะให้บ้วนออกก่อนรอบหนึ่งนะคะก็แปรงปกติรอบหนึ่งแปรงโดยใช้น้ำอีกรอบหนึ่งใช้แปรงแห้งก็ได้นะคะพี่กันบอกเลยพี่กันเป็นคนแปรงฟัน2รอบ เหมือนกันนะคะ ตัวพี่กันเองแปรงฟัน2รอบค่ะเพราะว่า รู้สึกว่ารอบแรกเอาเศษอาหารออกจริงๆนะคะรอบที่2ก็แปรงปกตินะคะ ทีนี้มาดูคำถามที่สงสัยค่ะ แปรงฟันแห้งนะคะสวัสดี102ท่านนะคะใครแปรงฟันแห้งให้ลูกอยู่แล้วบ้างเอาจริงๆเด็กเนี่ย พี่บ้วนน้ำไม่เป็นอ่ะพี่ว่าเราก็เกือบจะแปรงฟันแห้งให้อยู่แล้วนะคะแต่เราอาจจะไปเช็ดฟันมากเกินไปนะคะเราแปรงเสร็จเราแค่เอาฟองออกแปรงตรงนี้เอาฟองออกพอนะคะทีนี้มันมีคำถามคุณแม่คุณพ่อสงสัยนะคะว่า แล้วคราบยาสีฟันที่หลงเหลือไม่ได้บ้วนทิ้งจะเป็นอันตรายไหมสารอันตรายในยาสีฟัน ต้องบอกก่อนว่าที่เรากังวลเนาะฟลูออไรด์นะคะถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมตามอายุไม่เป็นอันตรายค่ะนะคะแค่คอยเช็ดฟองออกนะคะอีกสารหนึ่งที่เราจะกังวลพวกในยาสีฟันนะคะคือสารทำฟอง ที่ทำให้เกิดฟองคือ SLS ซึ่งจะบอกว่าในยาสีฟันเนี่ยใส่ในปริมาณน้อยนะคะ ปริมาณที่เป็นอันตรายคือเกิน 2% นะแต่ในยาสีฟันใส่น้อยมากนะคะก็เลยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ คำถามต่อไปแล้วเด็กเล็กแปรงฟันแห้งได้ไหม คำแนะนำช่วงแรกเลยนะของแปรงสีฟันแปรงฟันแห้งเนี่ยเขาแนะนำให้ทำในกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุ นะคะ ดังนั้นในเด็กเล็กเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่เสี่ยงต่อการเกิดฟันผุนะคะ ก็ทำอย่างที่พี่กันบอกนะคะถ้ายังบ้วนน้ำลายไม่เป็นทุยน้ำลายไม่เป็นก็ให้คุณพ่อคุณแม่แปรงให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ใช้ผ้าก๊อซเช็ดไปด้วยเช็ดแค่เอาฟองออกนะคะจำไว้นะคะส่วนเด็กที่ถมน้ำลายเป็นแล้วเนี่ยก็ให้บ้วนถมน้ำลายเองเลยนะคะ แล้วเราจะเลือกยาสีฟันไหนสำหรับแปรงฟันแห้งดี ต้องบอกนิดนึงถ้าข้อเสียอย่างหนึ่งของการแปรงฟันแห้งคือในเด็กที่ เวลาถ้าเราใช้ยาสีฟันที่แพ้หรือว่ายาสีฟันที่ซ่าหรือเผ็ดหรืออะไรเงี้ยปากมันก็จะเห่อแดงอะไรเงี้ยได้ดังนั้นค่ะคำแนะนำในการเลือกยาสีฟันสำหรับแปรงฟันแห้งนะ ก็ต้องใช้ยาสีฟันที่อ่อนโยนไม่เผ็ดร้อนไม่ซ่านะคะหรือว่าเผ็ดร้อนน้อยซ่าน้อยแบบไม่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกเขาจะได้รู้สึกแบบโอเคกับการแปรงฟันบางที ซ่ามากบางคนแบบพ่อแม่บางคนเลือกยาสีฟันเผ็ดๆมีกลิ่นหอมๆซ่าๆเพื่อว่าไม่อยากให้ลูกมีกลิ่นปากแต่กลายเป็นว่าลูกไม่ชอบนะคะเด็กเขาจะชอบยาสีฟันแบบ รสผลไม้เนอะออกหวานๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่รู้สึกนะคะ นะคะอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ลูกของคุณแม่ไม่ชอบแปรงฟันนะคะ อ่ะ สรุปเลือกยาสีฟันที่อ่อนโยนไม่มีรสเผ็ดซ่านะคะโดยเฉพาะในของเด็กเนี่ยนะคะ มีฟลูออไรด์นะคะ 1,000 ถึง 1,500 ppm เดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละวัยใช้เท่าไหร่นะคะ เป็นยาสีฟันแบบประมาณว่า food grade ทั้งกลิ่นทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะปลอดภัยกับเด็กนะคะออร์แกนิกยิ่งดีนะคะ โดยคำแนะนำในการแปรงฟันคือแปรงฟันวันละ2ครั้งหลังอาหารเช้าก่อนนอน อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะ ยังเหมือนเดิมต่อให้แปรงแห้งก็แปรงเช้าก่อนนอนและแปรงนาน2นาทีค่ะใช้ปริมาณยาสีฟันที่เหมาะสม นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะสำหรับปริมาณยาสีฟันที่ใช้นะคะในเด็กที่ฟันซี่แรกขึ้นเราสามารถใช้ฟลูออไรด์ที่มี 1,000 ppm เลยนะคะแรกเกิดถึง3ปีใช้ปริมาณแบบยาสีฟันเท่าเมล็ดข้าวสารเล็กๆนิดเดียวพอขนแปรงเปียกนิดนึงนะคะความเข้มข้นของฟลูออไรด์ในเด็กแรกเกิดถึง3ปีแนะนำเป็นฟลูออไรด์ 1,000 ppm นะคะ3 ถึง 6 ปีนะคะยาสีฟันที่ใช้เนี่ยใช้ประมาณเม็ดข้าวโพดนะคะฟลูออไรด์นะคะให้ใช้ที่ 1,000 ppm นะคะ แต่เขามีวงเล็บนิดนึงว่ากรณีที่เสี่ยงเกิดฟันผุสูงมากเนี่ย ให้ใช้ 1,500 ppm นะคะ6 ปีขึ้นไปนะคะเท่ากับความยาวแปรงนะคะปริมาณยาสีฟันเนาะแล้วก็ให้ใช้ฟลูออไรด์ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,500 ppm ถ้าใครเคยดูพี่เคนเคยรีวิวนะคะยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,500 ppm เนี่ยผู้ใหญ่อย่างเราอะไรเงี้ยก็ใช้ 1,500 ได้เลยตอนนี้นะคะก็มีคำแนะนำเริ่มเปลี่ยนนะคะคือ 1,500 เมื่อก่อนเราจะใช้ 1,000 เนาะ ตอนนี้เขาแนะนำว่า 1,500 ก็จะป้องกันฟันผุได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ โอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ